คุณเคยเป็นไหมครับทำงานหนักแล้วก็มีเรื่องให้คิดตลอดเวลา รู้สึกว่าสมองเหนื่อยล้า หมดไฟไม่อยากจะทำอะไรต่อ และนี่คือ 5 วิธีครับ ที่ทำให้คุณเติมพลังให้สมองแอคทีฟตลอดเวลา ข้อ 1 ครับ นอนเร็ว ตื่นเช้า พักผ่อนให้เต็มที่ คุณเคยเป็นไหมครับที่นอนดึกแล้วพยายามที่จะตื่นสายๆแต่มันก็ไม่รู้สึก fresh จริงไหมครับสำคัญคือถ้าทำได้นะครับ พยายามนอนก่อน4 ทุ่ม แล้วก็อาจจะตื่น6 โมงเช้าหรือจะตี 5:30แล้วแต่เลยบางท่าน หรืออาจจะเป็น7 โมงนะครับ ก็คือสายสุด เมื่อคุณเนี่ยนอนเต็มอิ่มนะครับ คุณจะรู้สึกว่าคุณ fresh มากๆ ถ้าร่างกายของเราเนี่ยมีการพักผ่อนที่เต็มที่ มันจะมีความสมดุล และสิ่งสำคัญนะครับ สมองก็จะเปิดรับได้ดีกว่า และข้อที่ 2 ครับ อยู่ในโหมดเล่นซะบ้าง relax ซะบ้าง อย่าเครียดจนเกินไป เข้าใจครับว่าตอนนี้ทุกคนอยากจะหาเงินเพิ่มขึ้น อยากจะสำเร็จมากขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็ฝึกอะไรบางอย่างตัวนี้มากขึ้น บางครั้งเนี่ยให้เวลาตัวเอง relax บ้าง ไม่ใช่ว่านั่งทำงานทั้งวันครับ อาจจะลงไปกินข้าวนะ กินของอร่อยๆ ไปคาเฟ่บ้างนะครับ ไป relax ซะบ้างนะครับ หรืออาจจะดูหนังนะครับที่ทำให้คุณแบบ relax ผ่อนคลายนะครับ ดูหนังตลกก็ได้นะครับ ดูหมาหมาแมวไปนะครับ ก็ทำให้ตัวเองสบายใจประมาณนั้นนะครับ ข้อ 3 ครับ ออกกำลังกาย เพราะว่ากล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันดูดซับอารมณ์ของเราไว้ด้วยเช่นเดียวกัน รวมไปถึงเซลล์ประสาทเนี่ยก็ดูดซับอารมณ์ของเราด้วยเช่นเดียวกัน ทุกครั้งนะครับที่คุณเนี่ยมีอารมณ์เชิงลบหรือว่ารู้สึกเหนื่อยล้าต่างๆ อารมณ์ของคุณเนี่ยมันจะ down แล้วเมื่อเราเนี่ยปล่อยให้ตัวเอง down นานๆนะครับ มันจะฝังอยู่ในเซลล์ประสาท กล้ามเนื้อ นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมเนี่ยบางครั้งเนี่ยเรารู้สึกเจ็บปวด โดยที่ไม่มีสาเหตุ รู้สึกตึงร่างกายจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราไปออกกำลังกาย จะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยได้คลายความเครียดไปด้วย และข้อที่ 4 ทำกิจกรรมที่เปลี่ยนอารมณ์ ย้ายโฟกัสของคุณ เช่น ตอนนี้คุณรู้ว่าคุณเครียดนะครับ คุณก็อาจจะไปทำอย่างอื่นแทน ที่มันเนี่ยมีการสร้างสรรค์ มีความคิด หรือว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะไปนั่ง sharing กับเพื่อนๆ ไปคุยกันกับเพื่อนๆนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอึดอัด เราเครียดนะ เราไม่มีที่ระบายนะครับ ก็ลองไปอยู่กับเพื่อนๆบ้าง แต่การที่เราทำกิจกรรมเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจะไประบายสิ่งที่มันแย่ให้คนอื่นฟังนะครับ แบบนี้มันคือการขยายในด้านแย่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณพูดคุยกันก็ลองพูดคุยเรื่องไร้สาระซะบ้างนะครับ ลองพูดคุยเรื่องที่มันแบบ relax ซะบ้างนะครับ ก็จะดีมากๆเลย ข้อ 5 ครับ ลองนั่งเงียบๆในที่ที่มีธรรมชาติหรือว่าที่ที่มันสงบเงียบนะครับ ค่อยๆคิดช้าลง ทบทวน ปรับในเรื่องของการจัดระเบียบร่างกายตัวเอง จากนั้นก็ปรับระดับลมหายใจของคุณ หายใจลึกมากขึ้นนะครับ แล้วก็ปล่อยลมหายใจออกเนี่ยยาวๆมากขึ้น คิดช้าลง ทบทวนดูซิว่าตอนนี้เราเนี่ยกำลังผ่อนคลายหรือว่ากำลังเครียดหรือกดดัน ให้ความรู้สึกตัวเองเนี่ยเป็นอิสระนะครับ ในบางครั้งในบางช่วงเวลา อย่างที่บอกนะครับ เมื่อคุณทำงานหนักเนี่ยอาจจะแบ่งเวลาพักผ่อนสัก 10 นาที 20 นาทีก็ได้ นอนก็ได้ครับ หรือบางคนจะเป็นงีบระหว่างวันไงนะก็อาจจะรู้สึกดีขึ้น แต่ที่สำคัญนะครับ ถ้ามีโอกาสอยากให้ไปนั่งเงียบๆในที่ธรรมชาติ ดูฟ้า ดูลม ทำจิตใจให้ช้าลงให้ละเอียดมากขึ้น คุณจะค่อยๆผ่อนคลายนะครับ และเมื่อคุณมีการผ่อนคลายที่ดีขึ้น สมองจะกลับมาแอคทีฟได้อีกครั้งครับ และนี่ก็เป็น 5 วิธีนะครับที่โอป้าแบ่งปันคุณ ลองนำไปใช้ดูนะครับ โอป้าอีสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ